สวัสดีครับวันนี้พามาดู C200 นะครับผม นี่กุญแจครับ2ดอก ผมกดล็อก ตึ๊ดๆนี่ คันนี้มันจะพิเศษนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเปลี่ยนฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นตัวชุดแต่ง Class C 63 นะครับผมแล้วก็ไฟหน้านะครับ เปลี่ยนเป็นตัว ไมเนอร์เชน นะครับ ที่เป็นตัวปี 12 ขึ้น ล้อได้เป็น BBS นะครับ ยางปีใหม่นะครับ ปี รู้สึกน่าจะเป็นปี 2020 เลยนะครับผมสำหรับเจ้ายางขารับไปก็พร้อมใช้งานเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องยาง เป็นตัว C200 นะครับ Compressor Elegance นะครับผม ก่อนพาดูด้านในเดี๋ยวผมพาดูด้านหลังก่อนนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ทั้งไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังให้เป็นตัว LED เส้นๆแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Minor แล้วก็มีชุดแต่งครับท่อเป็นท่อคู่ AMG นะครับพาชมตะเข็บด้านหลังก่อนนะครับ ผมพาไล่ดูตะเข็บแบบนี้เลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้สบายใจนะครับ ผมว่ารถคันนี้ไม่มีโดนหนักมานะครับ ไม่มีชนหน้าชนท้ายนะครับ รถสีเดิมนะครับผม ตะเข็บเดิมนะครับ ตัวรถตะเข็บเดิมสวยมากครับ ผมพาไปดูข้างใน ตกแต่งเป็นลายไม้นะครับผมสภาพโดยรวมผมถือว่าโอเคมากๆนะครับ เจ้าคันนี้ ผมแพนกว้างๆให้ดูรอบๆนะครับ เบาะหนังยังสวยยังเต่งนะครับผม ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับ นี่เป็นเบาะแถวหลังครับ นี่โดยรวมถือว่า สภาพเบาะสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวรถ 11 ปีนะคันนี้ปัจจุบันปีคศ21ครับ ตัวรถปีคศ10นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้นะครับสำหรับเจ้าคันนี้ปี10เนาะก็ยังไม่มีผู้สตาร์ทมาให้นะครับ ต้องใช้เป็นกุญแจ วิ่ง เสียบเลย เหยียบเบรกกันเล็กน้อยนะครับ บิด2ที นี่รถ 11 ปีนะครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ มีแต่ไฟ น้ำมันที่โชว์อยู่ ไมล์อยู่ 180,000นะครับผม โอเคครับ โดยรวมครับปุ่มนะครับ สวยงามนะครับผมไม่มีลอกไม่มีร่อนไม่มีถลอกนะครับ ถาดวางแก้วนะครับ เลื่อนได้ใช้งานได้ปกตินี่ สไลด์ลื่นๆกันเลยคันนี้ผม set up ช่วงล่างให้ใหม่นะครับผมก็เปลี่ยนยางเบ้าโช้คเปลี่ยนยางแท่นเกียร์นะครับ เรียกได้ว่าสภาพเนี่ยพร้อมใช้งานผม service เช็คสภาพส่วนใหญ่ให้แล้วว่าตัวรถเนี่ยขับไม่มีเสียงยอยพวงมาลัยก็เปลี่ยนให้นะครับผม ก็ในขณะเลี้ยวสุดก็ไม่ดังนะครับผม ภาพสั่นขออภัยกันอีกครั้งนะครับพอดีผมใช้มือถ่ายจริงๆวันนี้ พาดูห้องเครื่องครับ เดี๋ยวผมพาดูน็อตด้านข้างนะครับน็อตแก้ไม่มีแกะไม่มีทำสีนะครับ คานเดิมน็อตเดิมนะครับสำหรับเจ้า C200 คันนี้ เครื่องยนต์ยังนิ่งอยู่นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าผมเก็บงานให้เนียบมากเลยเพราะผมมองว่ารถอ่ะพออายุมากๆแล้วเนี่ยมันไม่มีวารันตีศูนย์ให้แล้ว คันนี้ผมเลยค่อนข้างดูแลเครื่องเกียร์ช่วงล่างนะครับ ขับมันมากผมบอกเลยก่อนที่จะเอามาสปาภายในสปาภายนอกแล้วก็มาจอดขายนะช่วงจังหวะเก็บงานนะผมค่อนข้างใช้คันนี้บ่อยมากเลยครับพี่เพราะว่าชอบผมว่าเบนซ์เก่าๆอ่ะเบนซ์แบบเบนซ์รุ่นประมาณเนี้ยขับมันกว่าตัวโฉมใหม่เยอะวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ผมใช้คันนี้ตลอดเพราะว่าช่วงล่างอ่ะพอผมเก็บมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันหนึบแน่นดี feel รถเก่าเนี่ยมันขับมันผมว่านะครับก็พวกเจ้าคันใหม่ๆอย่างเงี้ยไม่แตะเลยขับทีสองทีรู้ว่ารถไม่มีปัญหาก็ไม่ขับแล้วเจ้าคันนี้ผมแอบใช้อยู่เกือบ2 อาทิตย์อะกว่าจะมาจอดขายอะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ